Yeah, yeah, yeah.
สวัสดีครับ พวกผมนักศึกษาสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม วันนี้พวกผมจะมาทดลองเรื่อง การสร้างวงจรแปลงไฟเพื่อใช้กับมอเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สมาชิกมีดังนี้ หนึ่ง ผมนายวุฒิศักดิ์บุญหนาครับ
ผมนายทิติกรพิทักษาครับ
ผมนายวุฒินันท์วาวรำครับ
ผมนายเมธารัศมุครับ
อันนี้เราวงจรที่เราออกแบบที่จะใช้กับมอเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผม อันนี้คือที่ผ่านจากหม้อแปลงครับ เราใช้หม้อแปลงแปลงลง มาที่ สิบแปด โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับผม แล้วก็ผ่านไดโอด ไดโอดแบบ bridge นะครับผม เพื่อกรองกระแสนะครับผม หลังจากนั้นก็เพื่อให้กระแสเรียบขึ้น เราก็จะผ่านที่ตัว C สอง ตัวนะครับ ขนาด สี่ สี่พัน สี่พันเจ็ดร้อย ไมโครฟารัดนะครับ มาดูการจำลองการทำงานเลยนะครับผม หลังจากดูการจำลองในการทำงานแล้วนะครับผม กระแส แรงดันที่วัดได้นะครับคือประมาณ ยี่สิบสี่ โวลต์จุดสองนะครับผม แล้วมาดูตรงกราฟนี้ครับ กระแสค่อนข้างเรียบนะครับผม แล้วเรามาดูการเดินทางของโวลต์นะครับผม นี่ โอเค เราจะมาดูการกระแสกันนะครับผม นี่ แบบกระแสนะครับผม โอเค แล้วหลังจากนั้นเราจะไปดูแผ่นปริ้นที่เราออกแบบไว้นะครับผม นี่คือแผ่นปริ้นที่เราออกแบบไว้นะครับ นี่คือลายทองแดงนะครับผม แล้วมาดูแบบ นี้ครับ นี่คือแบบที่เราจะต่อนะครับผม โอเค วันหลังจากที่เราต่อแบบจำลองใน ในโปรแกรมนะครับ เราจะมาต่อทดลองการทดลองต่อจริงดูนะครับ ในโฟโต้บอร์ดเป็นการทดลองก่อนนะครับ ว่า สิ่งที่ต่อในโปรแกรมจะสามารถทำงานได้หรือเปล่าครับ โอเคครับ เรามาดูการต่อแบบทดลองในโฟโต้บอร์ดนะครับ เรามาวัดโวลต์กันนะครับ ว่าโวลต์จะได้ ยี่สิบสี่ ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับผม ได้ประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นโวลต์ที่เราต้องการ เรามาต่อต่อไปนะครับ เราจะทำการต่อเข้าโหลดนะครับผม ขนาดไฟขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ หกสิบ วัตต์นะครับผม โอเคครับ
ก็จะมาดูอุปกรณ์กันนะครับ อันนี้ก็จากหม้อแปลง สิบแปด โวลต์นะครับ อันนี้ก็อุปกรณ์ทั่วไปครับ อันนี้ก็วงจรที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็มอเตอร์นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้ก็แผ่นปริ้นนะครับ
หัวแรงนะครับ ตะกั่วครับ หลอดไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ หกสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับมัลติมิเตอร์ครับ
นะเราจะมาลอกลายลงลงแผ่นปริ้นนะครับผมเราจะมีลายที่เราปริ้นออกมาแล้วนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็น้ำยาล้างเล็บนะครับผมวิธีการลอกลายคือก็เทอันนี้ลงไปเลยครับ เทไปให้ทั่วแผ่นนะครับผม เทให้เท่ากันนะครับให้มีน้ำ ที่ของแผ่นนะครับ โอ้ยเหี้ยปึ๊บปึ๊บโอ้ยแสบแสบ ต่อไปครับเราก็เอาลายที่เราเตรียมนะครับผมเอาลงไปในแผ่นนะครับ แสบแสบ แล้วแล้วก็ทิ้งไว้รอจนกว่ามันจะแห้งนะครับผม โอ้เพราะ
ขั้นตอนนี้คือการแช่น้ำนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ไป ยี่สิบ นาทีนะครับ เราก็จะมาลอกแผ่นปริ้นนะครับ
เราก็จะค่อยๆขยี้ไปนะครับ หลังจากที่เราลอกแผ่นกระดาษออกมาหมดนะครับ ก็จะได้ลายแผ่นปริ้นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็จะมาแช่น้ำยา กัดแผ่นปริ้นกันนะครับ เทลงไปนะครับ ให้มันท่วม พอยัง
เทท่วมเลย ไม่ใช่ระดับนั้น
แล้วก็แช่ไว้นะครับ แช่ไว้สักยี่สิบนาทีนะครับ แล้วค่อยมาดูกันครับ
แช่น้ำน้ำยากดเกลือหลังจากที่เราแช่น้ำยากดเกลือแล้วนะครับ แล้วลายที่เราที่ติดหมึกครับแผ่นทองแดงก็หลุดก็ยังอยู่นะครับต่อไปเราจะเอามาลายหมึกออกนะครับเพื่อให้เห็นแผ่นทองแดงนะครับผมแล้วก็นำไปต่อวงจรต่อไปครับ นี่นี่ก็ นี่ก็เป็นวิธีการล้างหมึกออกนะครับเพื่อให้เห็นแผ่นทองแดงครับที่เราต้องการเหลืออยู่นะครับผม นะครับผม แล้วทำความสะอาดไปให้เรื่อยๆจนแผ่นสะอาดดีตามที่เราต้อง
นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการเจาะรูของแผ่นปริ้นนะครับ เพื่อเอาไปต่อวงจรนะครับ
เอ่อตรงหลังจากที่เราเจาะแล้วนะครับเราก็ลองเอา พวก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์วางลงไปนะครับผมโอเคเราวางได้แล้วครับต่อไปขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการปัดกรีนะครับผมโดยมีหัวแรงนะครับแล้วก็มีตะกั่วนะครับโอเค วิธีการปัดกรีก็ง่ายๆนะครับผมแค่เอาหัวแรงมาจี้ตรงที่เราจะให้มันเชื่อมติดกันนะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากที่เราบัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราจะมาลองดูนะครับว่าวงจรที่เราออกแบบนั้นจะใช้ได้หรือเปล่าครับลำดับแรกครับเราต้องจ่ายไฟเข้าหม้อแปลงก่อนแล้วก็แล้วก็หม้อแปลงนะครับเราก็จะต่อเข้าตรง terminal block แล้วนะครับ มาที่ผ่านไดโอดแล้วก็ตัว C แล้วก็บิดนะครับโอเคเรามาจ่ายไฟแล้วครับผม เปิดไฟแล้วครับผมแล้วมาเช็คดูนะครับว่าไฟมันจะออกหรือเปล่า ดูสิเออจะออกไหม โอเคครับไฟออกหมด
ไฟก็จะออกมาที่
ประมาณนี้นะ
ประมาณยี่สิบ
ยี่
ยี่สิบสี่โวลต์พอดีครับ
ยี่สิบดิ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าโวลต์นะครับผมประมาณยี่สิบห้าโวลต์นะครับผม
ยี่สิบ
โอเค
ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าเออยี่สิบห้า
ต่อไปนะครับผมเราจะมาลองต่อกับโหลดที่หลอดไฟขนาดยี่สิบสี่โวลต์นะครับ หกสิบวัตต์นะครับว่ามันจะสว่างหรือเปล่า เริ่มเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคครับติดครับผม
ไฟติดนะครับ
สว่างนะครับ
ครับผม ติด มอเตอร์มอเตอร์ โอเคครับตอนต่อจากนี้นะครับเราจะมาลองต่อกับมอเตอร์ดูนะครับแต่มอเตอร์ที่เราหาได้นะครับหาได้แค่ ดี ซี สิบสอง โวลต์ครับจากอาจารย์ที่ให้มอเตอร์ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผมแต่กลุ่มพวกเราไม่สามารถหาได้นะครับเราหาได้แค่สิบสอง โวลต์นะครับผม เราเลยทำการต่อหลอดไฟครับเพื่อให้กระแสไฟ drop ลงเหลือสิบสอง โวลต์นะครับเพื่อที่จะใช้งานกับมอเตอร์ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับเรามาลองดูกันได้ว่ามอวงจรที่เราแปลงไฟกระแสสลับมาเป็นกระแสตรงจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับมาวัดกันดูที่มอเตอร์เราจะหมุนไหมโอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับผม โอเค
ครับ
ว่ามอเตอร์จะหมุนไหมครับเอาออกห่างๆหน่อยดิ
ต่อบังมือ
มอเตอร์ ดี ซี ขนาดสิบสองโวลต์หมุนนะครับผม โอเค
โอเคนะครับ
โอเคครับต่อไปจะเป็นการสรุปการทดลองนะครับจากการที่ทดลองผ่านที่ผ่านมานะครับผมเราทราบได้ว่าโอเค ไฟบ้านคือกระแสสลับนะครับส่วนมอเตอร์จะใช้กระแสตรงนะครับผม การที่เราใช้ไดโอดมาเป็นตัวกรองให้เพื่อกระแสให้กระแสตรงนะครับผมเพื่อกรองกระแสให้กระแสตรงครับตัดซีกที่เป็นซีกสลับออกไปนะครับผม แล้วก็ผ่านตัว C เพื่อกรองให้เรียบขึ้นนะครับผม สัญญาณทางไฟฟ้าก็เลยเรียบและสามารถใช้งานในมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงได้นะครับผม กลุ่มพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ